สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ เช้าวันหยุดนะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาชมนะครับ ถั่วงอกปลอดสารนะครับ ซึ่ง เป็นถั่วงอกอินทรีย์นะครับ ซึ่งไม่มีการ รด สารเคมีหรือว่ารดสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือรดน้ำอย่างเดียวนะครับ ทำให้ถั่วงอกนี้จะ มีลักษณะที่หวานมันกรอบนะครับ ก็เป็นที่ ถูกอกถูกใจของ เอ่อลูกค้าที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ลูกค้าที่นำไปรับประทานหรือทำเป็นเมนูต่างๆนะครับ ก็เสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เพราะว่า ลูกค้าที่ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ต่างก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถั่วงอก กรอบมากๆนะครับนะ อันนี้ก็ เป็นเสียงจากที่ลูกค้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ตอบรับนะครับ ตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ มีออเดอร์เข้ามาประจำนะครับ ทุกวันนะครับ ก็ถั่วงอกปลอดสารของเราเป็นถั่วงอกอินทรีย์นะครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอนครับ ถั่วงอก เก้ามงคลปลอดสารครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ